Mazda Pro 2.2 สตาร์ทติดแล้วดับ บางครั้งต้องจอดข้ามวันถึงจะสตาร์ทติด สาเหตุเกิดจากอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดี FC ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นก็มีสาระดีๆมาฝาก FC เหมือนเดิมกับการซ่อมรถยนต์นะครับ คันนี้เป็นรถ Mazda ที่ช่างต้นไปทำคลิปไว้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับจากด้านนอก ตอนนี้เราแก้ไขมาที่ร้านแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไฟรูปเครื่องยนต์ที่โชว์แล้วก็โค้ดที่โชว์ช่างต้นแก้ไขที่จุดไหน กับอาการสตาร์ทติดแล้วดับบางครั้งจอดข้ามคืนแล้วติด เนี่ยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ช่างต้นได้สแกน ไว้นะครับนี่ ก็จะเป็น camshaft position นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลบ ไฟโชว์แล้วก็จะสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวช่างต้นจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ว่าหลังจากที่เราแก้ไขแล้วเรารถจะสตาร์ทติดไหมครับ หลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า camshaft position คืออะไรครับนี่ แพ็คคู่นะครับ camshaft position ก็คือนี่ เซ็นเซอร์เพลาเราลิ้นนะครับ ดูสภาพนะครับนี่ ถ้ารถใครมีอาการนี้อยู่สตาร์ทติดแล้วดับบางครั้งต้องจอดข้ามวันถึงจะสตาร์ทติดนะครับ ก็รีบเข้าพบช่างทำการแก้ไขให้นะครับ แบบนี้เราก็จะสามารถ แก้ปัญหาอาการรถยนต์สตาร์ทติดแล้วดับได้ตรงจุดจบ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า